มาถึง อี พี นี้นะครับ
อืม
ก็มีคำถามอีกเช่นเคยนะครับผมอาจจะเป็นคำถามที่มีสาระหรือไม่นั้น
เออ
<laughs> อีกเรื่องหนึ่งนะฮะคำถามว่าเฮ้ยเวลาเราไปหานักจิตวิทยาเนี่ย
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าแบบ ฉันไม่ถูกจริตกับเธอเลยเคยเป็นไหมฉันไม่ถูกจริตกับเธอเลยฉันรู้สึกไม่ชอบเธอเลยอ่ะไม่โอเคเลยอ่ะ
อืม อืมอันนี้ความในใจไหมหรือยังไงหรือยังไงเออรู้สึก inner มานะ
ความในใจ ความในใจนี่ความในใจรู้สึกแบบอืมไม่
<laughs>
<laughs> เธอจะมี คำอธิบายกับ
ค่ะ
พี่ๆน้องๆเหล่านั้นว่ายังไงบ้างอ่ะเชิญครับ
อืม อืม ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
เออเออ
ไม่ว่าจะกับกับฝ่ายไหนก็ตาม
ครับ
หมายถึงว่าเราก็เปลี่ยนหมอบ่อยๆในการรักษาโรคโรคเดียวแบบนี้ก็มีถูกไหมเออในการพูดคุยกับนักจิตวิทยาก็สามารถเปลี่ยนนักจิตวิทยาได้ถ้า
อืม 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 อืม
ไม่ถูกจริตหรือมองว่าไม่สามารถเข้ากันได้ไม่ถูกจริตอาจจะดูแรงไป
อืม เออดูแรงเนาะเออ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 
เออไม่สามารถเข้ากันได้
ครับ
เพราะว่ามันมีกระบวนการหลายๆอย่างที่นักจิตเขาใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
หลากหลายทฤษฎีเนาะบางทฤษฎีก็อาจจะเข้ากับเรื่องราวหรือเข้ากับบุคคล
อือหือ
แต่ในทฤษฎีเดียวกันก็อาจจะไม่เข้ากับเรื่องราวปัญหาหรือบุคคลอีกคนนึง
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ่าก็เป็นไปได้
เออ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 
เพราะฉะนั้นค่ะถ้ารู้สึกว่าสไตล์เราเข้ากันไม่ได้ต้องบอกแบบนี้
อืม อืมอืมอืม
สามารถที่จะเปลี่ยน
อือหือ
ผู้ให้คำปรึกษาได้อ่าเปลี่ยนนักจิตวิทยาได้
อือหือ
ไม่ต้องมองว่าแบบว่าอุ๊ยแล้วเขาจะรู้สึกไม่ดีกับฉันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าตอบในฐานะนักจิตวิทยาตอบในฐานะแก้วตาเนี้ยค่ะแก้วตารู้สึกว่าแก้วตาจะรู้สึกดีมากกว่า
เออเออ ทำไมอ่ะ
ถ้าผู้รับบริการเปลี่ยนจากเราไปเป็นคนอื่นถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคเพราะว่าอะไร
เออ
เพราะถ้าเขาไม่โอเคหรือกระบวนการมันไม่ไหลลื่น
อ่า
เนื่องจากความเข้ากันไม่ได้อะ
เข้าใจแล้วครับ
เออมันก็จะไม่สามารถทำให้ผู้รับบริการดีขึ้นได้
อือหือ
หรือว่าค้นพบทางออกได้ถูกไหมคะ
อือหือ
ถ้าเขาเปลี่ยนแล้วเขาเจอคนที่เข้ากันได้หรือถูกจริตกันมากกว่าแล้วเรื่องราวหรือปัญหานั้นมันสามารถแก้ไขได้
อือหือ อือหือ
เออหาทางออกได้อย่างรวดเร็วมันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าด้วยซ้ำแค่เรามองว่าเออเราดีใจกับตรงนี้มากกว่าก็เลือกที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนคนเปลี่ยนนักจิตก็ดีกว่าแค่ตามองแบบนั้น
อืม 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 คล้ายๆแบบนี้เอ่อคล้ายๆแก้วตากำลังจะบอกว่าเฮ้ยถ้าสไตล์ไม่ตรงกันอ่ะ มันก็จะดูเหมือนต่างคนต่างดูฝืน
อืม
ประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบสูงสุดว่างั้นเถอะมันก็จะมาอึดอัดกันอะไรกัน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่อืม
เนาะทำนองนั้นอืมอืมเออดี
แล้วฝั่งการดูดวง
อ่าครับ
นักพยากรณ์ล่ะคะถ้ารู้สึกว่าแบบไม่ถูกจริตกับตาคนนี้
ทำไม
พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออเราทำยังไงได้บ้าง
เออ เออเออ ถ้าในมุมของนักพยากรณ์ถ้าตัวหมอหมอเองตัวพี่เองอะนะฮะแล้วเจอลูกค้าที่ไม่ถูกจริตก็คือแค่บล็อกเอาไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อืม
ไม่บล็อกสิ
อืมอืม
ในมุมของนักพยากรณ์เอง จริงๆจะบอกในมุมของอะไรอะนักจิตเองก็ตามเราไม่สามารถเลือก
อืม
เอ่อลูกค้าได้อะจะพูดไงเราไม่สามารถเลือก พี่ๆน้องๆว่าอยากได้คนแบบไหนเพื่อที่จะมารับคำปรึกษาหรือมาดูดวงก็ตามถูกปะ
อืม
เราก็ต้องแบบเอ่อโอเคอ่ะดีเราคุยได้ทุกรูปแบบ
อืม
ทุกอย่างแต่ในมุมของกลุ่มลูกค้าเองกลุ่มผู้มาดูดวงเองก็ตามเนี่ยนะพี่ๆน้องๆเองก็ตามเนี่ย จะแนะนำเขาอย่างนี้มันก็อาจจะเป็นสไตล์ใครสไตล์มันเคยได้ยินแบบนี้ไหมเวลามาดูดวงฉันไม่ชอบเลยทำไมหมอดูคนนี้พูดแรงจัง
อืมอืม
เออเธอมีดวงแบบเจ็บป่วยนะเนี่ยนะเออเธอมีดวงแบบจะเป็นนั่นเป็นนี่นะมันก็เป็นสไตล์
เออ อืม
จะบอกว่าบางคนก็ชอบทายแบบนี้นะชอบคำทำนายแบบนี้ดีกว่าหนูเป็นคนไม่ค่อยชอบให้อ้อมๆหมอทายมาเลยนะก็สไตล์เขาถูกปะบางคนบอกว่าหมออย่าทายแรงนะหนูกลัว
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
เออค่อยๆค่อยๆแนะนำค่อยๆพูด
อืม
มันก็เป็นวิถีของเขานะดังนั้นก็เอ่อก็สามารถเลือกวิถีที่ตัวเองชอบถูกใจถนัดได้
ค่ะ
อืมก็เท่านั้นเองจ้ะประมาณนี้
อืม ก็คือเหมือนเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
อ่าก็สามารถที่จะเปลี่ยน
เปลี่ยนได
เออแล้วแต่สไตล์คนชอบ
้ ใช่เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ครับแต่สำหรับลูกค้าหมอแล้วก็ยังไม่เคยนะ
อืมอืมอืม อ่ามีขิงแล้วหนึ่งอืมอืมอืมเออเออสรุปก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนได้ไม่ถูกจริตสามารถเปลี่ยนได้เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่านเอง
<laughs> ขายของ <laughs> มีคิงแล้วหนึ่ง เออยังยัง ถูกต้อง ถูกต้องเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่านเองใช่แล้วครับ
อืม